สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำนะคะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ดวงของคุณโดดเด่นนะคะ เรื่องของ offer นะเรื่องของทางเลือกในเรื่องของงานมากๆเลย ซึ่งนะคะจะเกี่ยวกับ offer ใหม่ๆเนาะมีคนช่วยเหลือค่ะนะมีคนแนะนำมีคนช่วยเหลือให้ แต่ว่ามันเหมือนจะต้องเดินทางนิดนึงเนาะเป็น offer ที่ต้องเดินทางไกลหรือว่าต้องไกลบ้าน หรืออาจจะหมายถึง งานใหม่ๆ offer ใหม่ๆที่ข้องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าองค์กรต่างชาติต่างภาษาหรือเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะซึ่งมันเป็น offer ทางเลือกที่คุณสามารถจะทำเพิ่มขึ้นนะคะจากงานเดิมๆของคุณก็เป็นได้ แต่ตัวคุณแอบกังวลเหมือนกันเนาะว่ามันดูจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าจะทำได้ไหมนะคะ แต่เอาจริงๆกุ้งว่าคุณทำได้แต่ก็เหนื่อยจริงๆนั่นแหละเหนื่อยในลักษณะที่เวลาเรื่องของเวลาอาจจะมีน้อยลงนะคะในลักษณะประมาณนั้นแต่งานดีนะเขาบอกว่าคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะยุ่งแต่งานมันมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดเป็นอย่างดีเลยนะคะหมายถึงงานใหม่ๆ offer ตรงนี้มันสามารถเติบโตก้าวหน้าได้ดีแต่คุณเหนื่อยจริงอะไรจริงนะมันการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะคะได้เจอสังคมดีๆอะไรดีๆด้วยจริงๆไพ่ก็บอกว่าไม่อยากให้ยึดติดกับอะไรในรูปแบบเดิมๆจนเกินไปเนาะเรื่องของการเงินนะคะ <laughs> โอเคค่ะภาพการเงินนะคะไพ่บอกว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะค่าใช้จ่ายภาระผูกพันอะไรที่คุณมีแอบสร้างความหนักใจกังวลใจให้คุณเหมือนกันเกี่ยวกับการที่จะต้องจัดการเรื่องของภาระผูกพันหรือบางท่านหมายถึงความฟุ่มเฟือยนะกับสิ่งของที่ไม่ค่อยจำเป็นใช้เงินตามอารมณ์ก็ได้คุณต้องจัดการกับตัวเองแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะอย่างที่บอกคุณมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าโอกาสนะคะจริงๆโอกาสที่เข้ามาอาจจะหมายถึงการไปลงทุนก็ได้นะบางท่านนะคะอาจหมายถึงการตัดสินใจที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะสถานการณ์ตอนนั้นมันน่าลงทุนไหมอะไรไหมก็มาดูกันอีกทีนึงพยายามศึกษาเรียนรู้หรือขอข้อมูลขอความช่วยเหลือนะคะจากคนไกลนะค่อนข้างโดดเด่นความช่วยเหลือจากคนไกลช่วยคุณได้นะคะการเงินเอาจริงยังไม่ค่อยนิ่งนะเดี๋ยวนี้เข้ามาจ่ายออกเข้ามาจ่ายออกค่อนข้างสร้างความกังวลใจให้เหมือนกันเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภของคุณโดดเด่นหรือเปล่า <laughs> ยังติดไพ่รออยู่เลยนะ โชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะมีเนี่ยก็จะมีมาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่อาจจะให้โชคคุณได้อยู่ แต่โชคจากการเสี่ยงเอาจริงๆกุ้งว่ายังไม่ค่อยโดดเด่น แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงจริงก็ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่รักและหวังดีกับคุณนั่นแหละค่ะ ความรักของคนโสด คนโสดโดดเด่นมากว่าคุณจะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามานะ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆ ซึ่งเขาเป็นคนไกล ซึ่งมีสื่อกลางที่ทำให้คุณได้เจอกับเขา หนึ่ง มีคนแนะนำให้รู้จัก หรือสอง เป็นสื่อกลางโซเชียลหรืออะไรบางอย่างนะที่ทำให้เราได้เจอกันแม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม ความสัมพันธ์เริ่มต้นไม่ได้ชัดเจนมาก ซึ่งค่อนข้างสร้างความกังวลใจให้คุณมากอยู่เหมือนกันนะคะ อ่าฮะ แต่ว่านะเขาบอกว่าโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาแม้จะเริ่มต้นด้วยความไม่ชัดเจนใดๆ แต่มันสามารถที่จะพัฒนาและเติบโตได้อะไรได้นะคะ จริงๆไพ่เด่นเรื่องของ choice นะ คุณอาจจะมีคนเก่าที่คุยอยู่นะคะ หรือคนเก่าที่กลับเข้ามาใดๆ สุดท้ายคุณต้องเลือกแหละ คนเก่าคนใหม่ คุณจะเลือกใครอีกคนนึงก็จะถอยห่างออกไปเองนะคะ แต่ยังไงไพ่ก็เชียร์คนไกลนะ คนไกลน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ สื่อสารกันง่ายกว่าอะไรกว่านะคะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญของมีค่าจากคนรักนะ อาจได้เป็นเงินเป็นทรัพย์สินนะคะ คนรักเขาจะให้คุณหรืออาจเป็นคุณให้เขาก็ได้เหมือนกันนะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลกันและกันน่ะ อาจจะหมายถึงคุณสองคนวางแผนที่จะซื้อทรัพย์สินกันเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเขาให้เราเราให้เขาหรือสองคนวางแผนที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินมองหาเรื่องของบ้านเรื่องของรถ เรื่องของทรัพย์สินอะไรบางอย่าง มีการวางแผนที่จะซื้อหรือสร้างอนาคตด้วยกันได้นะคะ โอเคค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนิดนึงนะ เรื่องอาหารการกินนะคุณต้องเลือกกินนิดนึงนะคะ อาจะกินอะไรแบบมั่วซั่วไม่ได้แบบเอ้ยอยากกินก็กิน มีเกณฑ์ป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะอาหารเป็นพิษหรือเปล่า มันเป็นการเลือกทานอะไรที่ไม่ระวังนะคะ อาจจะแบบเอ้ยเราแพ้แล้วเราไม่ได้ระวังทานอะไรที่แพ้เข้าไปทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาล หรืออาหารเป็นพิษหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยอาหารเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ต้องระวัง โอเคค่ะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไร เรื่องการสื่อสารเดือนนี้เด่นมากๆนะ ไม่ว่าคุณจะสื่อสารผ่านคนกลาง คุณจะเป็นคนกลางที่สื่อสารระหว่างสองฝ่าย คุณจะทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ การเจรจาใดๆนะคะ พูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาจะส่งผลนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในการเจรจานั้นๆเป็นอย่างมากนะคะ เนี่ย ไพ่การเจรจายังคงขึ้นอยู่ ไพ่ความสำเร็จโดดเด่นจริงๆนะคะ ภาพรวมบทสรุปที่ไพ่อยากแนะนำหรือบอกเพิ่มเติมกับคุณคุณนะ สถานการณ์ใดๆที่รู้สึกไม่มั่นใจเนาะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจที่คุณไม่แน่ใจ คุณไม่รู้จะซ้ายจะขวาหรือจะยังไง มันมีเรื่องของอุปสรรค มันมีเรื่องของปัญหาเข้ามาในการตัดสินใจให้คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ เด่นมากๆ ความสำเร็จของคุณในเดือนนี้นะ มันจะเกิดมาจากนะคะ บุคคลที่เข้ามาช่วยเหลือหนึ่งนะคะ หรืออะไรงานอะไรก็ตามอ่ะที่มันมีบุคคลสามฝ่ายอ่ะค่อนข้างจะดีมากๆ คุณเป็นคนกลางซื้อมาขายไป หรือคุณเป็นผู้ผลิตแต่คุณใช้คนกลางนะคะ หรืองานที่คุณต้องติดต่อประสานงานอะไรอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ โอเค เรามาดูการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของคุณกันบ้างนะ ขึ้นไพ่พระเลยนะคะ พระสงฆ์พระสังฆราช เพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้คุณทำบุญกับนะคะ พระสงฆ์คุณจะใส่บาตร คุณจะทำสังฆทาน คุณจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ได้หมดเลยนะ ช่วยนะคะ มากๆนะ ช่วยเพิ่มโอกาสเรื่องของคนช่วยเหลือ support และผ่านสถานการณ์ที่เป็นปัญหาไปได้ดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แนะนำ guideline ให้ทุกๆคนนะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ มีอะไรไม่สบายใจอยากปรึกษาขอคำแนะนำ add Line มาคุยกันนะคะ Line at K U N G C H A E ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย